สบายดี เอฟ ซี ซุผู้ซุคน มื้อนี้สาวลาวสิพามาเบิ่งร้านขายของแม่ย่า เด้ อือ แม่เลาขายของ แม่เลาขายของให้เด้ เดี๋ยวข้อยสิให้ เอฟ ซี เบิ่งเด้อ เห็นบ่ พา เอฟ ซี มาเบิ่ง แม่เลาขายลูกชิ้นปลาอยู่หน้าบ้าน หน้าบ้าน ลูกชิ้นย่าง ซ้ำ <laughs> เฮ็ดแต่เช้าพู้น เฮ้ยบ่เช้าเลยเฮ็ดหว่างเที่ยงนี่เนาะ เกือบสิเที่ยง อยู่หน้าบ้านยามมื้อแลงก็สิขี่ไปเลาะอยู่ อันน่ะ อยู่ในบ้าน อัปเดต บ่ได้ไปไสมาไสพี่น้อง อยู่บ้านนี่แหละ นี่มาเบิ่ง เป็นหยังกะหล่ำ
กะหล่ำปลี <laughs>
<laughs> ผักตู้ <laughs> บ้านข้อยเอิ้นผักตู้
ฮะ
บ้านข้อยเอิ้นผักตู้
ผักคู เองจะเอิ้นผักคู
จักแหล้วเขาพาเอิ้นผักตู้
บ่แม่นกะหล่ำบ่
อื้อ เอิ้นผักตู้ เขาซื้อจักอันจั่งให้นะ
หัวละซาวบาท
ซาวบาทจั่งให้ผัก
บ่แล้วซื้อสิบบาทก็ให้ซื้อซาวบาทก็ให้
บ่ ถ้าผู้ใดอยากเอา อื้อ เบิ่งสิแนะนำราคา มีแต่ไม้สิบบาท
บาทห้าบาท
ผู้ใดอยากกินก็มาอุดหนุนได้เด้อพี่น้องเด้อ ได้เป็น เอฟ ซี อยู่แถวนี้ใกล้ใกล้ นี่ไม้ห้าบาท เห็นอยู่บ่ นี่
ได้
ปิ้งไก่ห้าบาท อันนี้ไก่นั่นก็สิบบาทเบิดเนาะแม่เนาะ
ห้าบาท
ตัวนี้ก็สิบบาทบ่ ตัวนี้ก็ห้า ห้า แล้วตัวนี้ให้สิบ
ห้า
ห้าคือกันนี่ <laughs>
สิบบาทแต่ไข่ม้วนกับอัน
บ่ ก็แค่ตัวนี้กับอันนี้
อันนั้นก็ห้าบาท
ตัวนี้ก็ห้าบาท โอ้ย ถูกถูกหนึ่งแล้วนี่พี่น้องเอ้ย ไม้ละห้าบาท ส่ำสิกิน มาเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดอยู่ใกล้ใกล้แถวนี้ก็มาซื้ออุดหนุน ขายซุมื้อเด้อ เปิดตั้งแต่นั่นแหละเริ่มเที่ยงฮอดยามมื้อแลง เริ่มขายแหละ น้ำก็มี น้ำอัดลม ใส่อันนี้ ใส่น้ำแข็ง ขาย
มื้ออื่นสิขายแต่แปดโมง
มื้ออื่นขายตั้งแต่แปดโมง <laughs> มื้ออื่นขายตั้งแต่แปดโมงมื้ออื่นนี่ น้ำอันนี้ใส่ถุงซื่อๆบ่แม่
แก้วมีห้าบาทสิบบาท
ใส่แก้ว แก้วมีมีแก้วละห้าบาทสิบบาท
มีสิบบาท
ผู้ใดใจดีก็มาอุดหนุนแหน่เด้อพี่น้องเด้อ แม่รอคนตั้ง <laughs> เฮิงเติบแล้วก็บ่
รอคนมาซื้ออยู่
บ่ทันมีไผมาซื้อซ้ำพอคน และถ้ามืดมืดพู้นแหละ
เพิ่นแต่งของแล้ว
ถ้ามืดมืดพู้นก็สิมีคนมาซื้อ แล้วก็เราก็ค่อยจัดของทยอยจัด เราก็แล้วแหน่หั้นนะ
แดดอยู่ อืม แดดเตรียมของไว้
แล้วมันก็ร้อน
นี่มันใส่ถุง
ยังเที่ยงอยู่เนาะ
หาก็ไป
กำลังเที่ยงบ่ายโมง โอ้ พี่แจง เลาเอาหมากเงาะมาให้พี่น้องร้านค้า
ถ้าเผ็ด
แฟน แฟนคลับ เอฟ ซี <laughs> จักแม่นจักบ่เว้าไปเลย เขาก็ติดตามไปเรื่อยเปื่อยซื่อซื่อ แจงเลาเอาอันนี้มาให้ ตอนนี้มันก็เที่ยงพี่น้องเอ้ย แหน่ ผัวก็นอนจ้ะ แต่ละมื้อ เอ้ามันคือเป็นสีแนวนี้เนาะกล้อง มันแบบว่า มันต่อกับอันนั้นบ่จักเนาะ กับโทรทัศน์บ่จัก พี่น้องเอ้ย น่ะ สวัสดี เอฟ ซี หน่อยสิคะ
สวัสดีจ้า
น้องเป็นเล่นเกม
ทายอหย่างอ่ะ
ถ่ายแม่เลาขายของ
โอ้โห
ไปแล้วพี่น้องน้องแก น้องแป้งแบบว่า ให้เข้าหลายบ่ได้แล้วพี่น้องเพราะว่า มันปิดความคิดเห็นน่ะนะ มันต้องให้ให้เข้าได้หลายอยู่แต่ว่า สิบ่หลายปานใด
ยังหาวางอยู่
<laughs>
สั่งก็ได้เด้อเฮ้
ซื้อบ่นี่
ซื้อตัว
โอ้ ลูกค้ามาแล้วคนหนึ่ง <laughs>
เออลูกค้าผู้นี้เฮ็ดเอาเด้บ่ยาก
ได้ลูกค้าแล้วคนหนึ่งหั้นเดะ ลูกค้าเฮ็ดเองเลย
ประเดิมบ่เนี่ย
ประเดิมเลย
บ่เฮ็ดเองอันนี้บ่ได้ใส่น้ำจิ้มน้ำแจ่ว
บ่
งานเพิ่นมาซื้อขายดีเลยได้เพิ่นขายของหั่นน่ะ
โอ๊ยขอบคุณค่ะ
เอาใส่แฮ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 ่
แหกๆแป๊บหนึ่งเอาเหรียญเข้าก่อน
เฮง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  อาทายทายคนสวยเลย
อีกคนสวย
ทายเด้อทายเด้อเออ เอฟ ซี น้องซุกน้อง
โอ้ ติดตามน้องซุกอีก
หมวย
ป๊า
ติดเบิด ตามตลอดบ้านปังหลางเพิ่นหันว่าผู้สิไปหน้าน้ำเป็นแล้วเขาพาไปหน้าด้วย
ดโธ่รู้จักเฉย โอ้เอฟซีเลยเดะนี่
<laughs> เด็กหน่อยทุกครั้งอ่ะนะเดี๋ยวก็ไปอันหาหน่อไม้บ่
หาหน่อไม้
ไป
หาปลา
ลองแยงอ่ะนะเอาปลาแยงเนาะน้องชายค่ะค่ะเออหันได้ก็เบิ่งเบิ่งซุมนี้ก่อนเบิ่งน้องวันนี่ก่อนแล้วจังได้ไปเห็นซุมหันซุมหันอ้าวเออมันบ่ละคักเด้เบิ่งเขาหัน
บ่
ก็ฟังลาวเขาเจ้าสามสิบเด้อหนึ่งสองสาม
<laughs> ขอบคุณหลายๆจ้าจ้า ไปไปแม่เคาะเคาะประเดิม
ไปละประเดิมจ้า
<laughs>
เฮ็ดคือสมัยตะกี้นะนางแกง ลองแงงคือสมัยตะกี้หั่นนะ
เด้อเอฟ ซี น้องน้อยๆเด้อนี่
แต่ยังหน่อยอะนะ กินบักวากิน
น้อยๆสุก เราอยู่ร้านข้างๆเลย โอ้ติดตามน้องสุกน้อยๆอีก ได้แล้ว เดี๋ยวสิมีลูกค้ามาอีก
มาเบิ่งเพิ่นเบิ่ง
นี่เฮือนเราเลยนี่เฮือนตัวเราเฮ็ดนี่ เด้ พี่น้อง เฮือนหลัง เฮือนหลังบักใหญ่มันน่ะ เขารวยฮะ
เพิ่นเบิ่งซ่องของตูแล้วหั่นเพิ่นก็จังไปเบิ่งของ
ของสุกน้อยๆ
ของ
<laughs>
เพิ่นคิดฮอดแต่ตอน้
โอ เราเป็น เอฟ ซี เลย <laughs> เราบอกว่าเราเป็น เอฟ ซี
ฮอดแต่ยังน้อยนะกินบักวากินเล่นน้ำล่องหงอกล่องแงง
เนาะเราก็คิดฮอดเนาะ เออ แม่นหั้นแหละ เดี๋ยวนี้มันบ่มีแล้วอยู่แถวนี้เนาะ
บ่มีเด้มีแต่ซื้อกินก็บ่มี
เออ อยู่พุ่นนะ อยู่พุ่นอยู่บ้านนะมันเป็นสมัยคือเราอยู่ตั้งแต่ตอนยังน้อยเนาะ ลูกค้ามาอีกแล้วคนหนึ่ง
อันนี้เนื้ออันนี้หมูกับปลา
แป๊บหนึ่ง เราสิใส่
จิ้มเลยบ่
ลูกค้ามา คนหนึ่งสองคนแล้ว ขายได้อยู่เด้อพี่น้อง
ว่าไหน
ไปละห้าบาท นี่ไก่สิไหมพี่น้องปิ้งไก่นำ อืม อุ้ยไก่สิไหมสิไหม อืม เอ้า ลูกค้าพี่น้องลูกค้า ลูกค้ามาแล้วสามคน
หัวแดงๆ
<laughs> ถ้าลง YouTube
สาวลาว บ่าวไทยบ่
ไปติดตามเลยเด้อ
ฟังเราบ่ เด้มาเบิ่งนี่เราอยาก
นี่ไปเบิ่งเจ้าของเด้อ
พูดแต่ก่อนยังเบิ่ง เยอะไปค่ะ
<laughs> เอาหยังไปเลือก
เลือกไหม เออเราเห็นส่อง
เอฟซีมาเบิ่ง
บ่ เออนะถ้าเบิ่งเด้อลูก
มีเข้าไปหาเด้อสาวลาวบ่าวไทย
สาวลาวบ่าว
บ่าวไทย
เออดาวน้ำว่าอยากแนมก่อน
เข้าไปกด เอฟ ซี
เฮ้ยยาเจ้า
ขยายเครือข่าย
ต้องทายแม่ข้าน้ำมันตัว
ถ่ายถ่ายแม่ด้วยนิกนิกถ่ายแม่ดู
นี่ เออ ต้องให้แม่นำอะ
มันใส่ถุงให้ลูกค้า
<laughs> เออลูกค้า ลูกค้ามาซื้อแล้วพี่น้อง คนที่สามแล้วเด้อ
อยากกินนะว่าอยากซื้อยัง
ก็ขายดีอยู่เลย
ไทยอีเฟลนะว่างาม
เต้นเต้นเต้น
อะ
กูไปซื้อหนัง
ไปเบิ่งเจ้าของในช่อง YouTube เด้อ
จะอยู่ที่ไหนเนี่ย
มึงกลายไม่อาย
<laughs> สิอายอิหยัง
อายเนาะ
มาเดี๋ยวสิใส่ถุงให้แป๊บหนึ่ง แป๊บ
ต้องเอาพาลูกไป
บ่ต้องเอาผัก
ค่อยเอาหน้า
หูอยู่น้ำมันใส่ผักบอกนะ
อ่ะ
อันนั้นยังล่ะ
ใส่
อืมโน่
น้ำนึกไหน
ไปไหมไป
อ่ะ
เงินเดี๋ยวสิบต่อไป
เอาไปให้เพื่อนเงิน
นี่เดี๋ยวสิบไปตายแล้ว
โอ้บ่เอาผัก
คอยเอาหน้า
น้ำหาว่าสิบบาท มันบอกมันขี้งกมัน
งบยัง
อ่ะ
คือลูกค้าคนต่อไป
หน้า
มามาลูกค้า มื้อหน้ามาอุดหนุนซุมื้อเด้อ
หน้าไป
เปิดซุมื้อ
เออบริได้เมื่อรู้สึก
โอ้ย
เธอก็กิน เอาอันนี้ดีกว่า
เออ เรื่องของเขามาหาลูก
เฮ้ยถ้าท้าทายเขาอยู่ทางนี้เด้อ
ถ่ายไผ
เอิ้นเขามาละแม่
เขากำลังมา
เออ
เอิ้นเขามาออกโทรทัศน์
มามามา
ใครจะออกยูทูบบ้างพี่ดา
ใครอยากออก YouTube เนี่ย
เอิ้นเขามาแม่
คอยตาดเด้อไม่ทองอะ
เอิ้นเขามาแม่
ขายดีพี่น้อง
คอยตาดเด้อ จิ้ม
เดี๋ยวแม่ เอาให้น้อง
เอาโน่
ตายแล้วเขย่าเหรอ
บอจิ้ม แล้วก็ใส่ผักเยอะๆน้ำเดิม
คือว่ามีหกแต่
พิเศษ
เนี่ย
ฉันกำลังอัดลง ยูทูบ อยู่ นั่นเด
นี่
อีเดไอเอ็นหนามึงแล้วว่าต้องดีนา
อะไรคะ คนสวย
เอาหยัง
เดแล้วมึงเปิด YouTube เด้ออีหยังสาวลาวบ่าวไทยเลยแล้วลง YouTube
เข้าไปเบิ่งเด้อ กล่องมันบ่ชัด
อันนี้ไม่ได้ ใส่นี่วะ
เป็นหยังคือลบกล่องเดี๋ยวนี้
ไอ้ยิ้มใส่กล้อง
นี่ โอ้ลูกค้าหลายเด้อ
ยิ้มใส่กล้อง ลงยูทูบ อาย เอา อายอายอายอะ
ลูกค้าเราหลายอยู่เลย
ไม่เสียบ
เอา
เจ้าไม่ได้เอาไม้เสียบให้ก่อน
นี่นี่นี่
แนวเสียบคอยเดแนวเสียบคอยเดแม่ทองเออ
เอานี่ปลาทองเอาทีมันใหญ่นะ ปลาทีมันขาดยัง
มีค่ะ
อืม
ถ้ามันมาถ่ายรูปเลยลูกปลาลูกบอก ไปเอาลูกชิ้น ห้าบาท
คนเราได้ดิอ่ะ
หนูคนนี้เป็นตาฮัก
เร็ว
จิ้มมันจังตัดจิ้มมันงงงงเขาเราบอกก่อนเนาะพอดี โอเค
โอ้ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายเลยไหมบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายกล้องนะ
บ๊ายบายกล้องไหม
ก่อน
<laughs> โอ้เขาอย่าลืมเขาไปเบิ่งเด้อ
เขาจะคากอะไรเขาได้ออกกล้อง
โอ้สื่อร้ายเฮ้ย สิไปแล้วบ่บัดนี้ แม่เราสิไปขายข้างนอกพี่น้อง ไปเลาะขายตามหน้าหมู่บ้านตามหมู่บ้านในหมู่บ้าน
เด้ตามหมู่บ้าน
เด้ สี่โมงเลย ไป ไปละ
รถค่อยจะติดได้ไหม
ปิดรถก่อน <laughs>
มาไก่ ไก่ เฮ้ยยังมาไก่รถอยู่เด้ ได้แล้วได้แล้วเติมได้แล้วซ้ำนี่แหละอยู่แล้ว
รถคือแบบแท้
จักรถบ่ติดมัน
ไฟอันนี้มันคือบ่ออก มันหลุดจังไหนมือนั้นคือเปิดอยู่ ไฟหมอแบตน่ะ
รถขิงแบบอยู่เลยพี่น้องอันนี้
ก็คือบอกเสียไปเลย
เห็นบ่
โอ้โหแล้วเหลือไว้
เขาไฟ
สอง สามสี่เทื่อแล้ว ยังว่าขี่บ่ได้อยู่
ไปแล้วเดี๋ยวเราก็มา แม่เราไปแล้วพี่น้อง เลาไปตาขายตามหมู่บ้าน คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อ มาสาวลาวมาเบิ่งแม่ขาย แม่ย่าขายของเนาะ ขายลูกชิ้น แต่เราเลาก็ขายซุมื้อของเลาอยู่แล้วแหละ ตอนที่ข้อยมาแต่กรุงเทพเลาก็บ่ค่อย เลาก็เพิ่งหยุดขายหั้นนะ มื้อนี้เลาก็เปิดขายมื้อแรก คลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ มันยามมื้อแลงเนี่ยสาวลาวก็สิไปหาเฮ็ดกับข้าว เฮ็ดเวียกยามมื้อแลงเนาะ เวียกเรือนเวียกชานนี่แหละ บ๊ายบาย สบายดีเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย ฝากเป็นกำลังใจให้สาวลาวแหน่เด้อ ฝากกดไลก์กดติดตามเป็นกำลังใจ คอมเมนต์ให้สาวลาวแหน่เด้อจ้า ไปแล้วเด้อ บ๊ายบาย